ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับเรื่องเวลานะครับบทที่สาม เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการบอกเวลาเป็นนาฬิกาและก็เป็นนาทีนั่นเองนะครับ โดยนาฬิกาเนี่ยเรามักจะเห็นในชีวิตประจำวันหลายแบบใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นแบบเข็ม นะครับอนาล็อกหรือว่าจะเป็นแบบดิจิตอลนะครับนาฬิกาตัวเลขเนาะ แต่ทีนี้นาฬิกาเนี่ย คุณครูจะแบ่งออกให้เป็นสองแบบก็คือแบบที่ไม่พึ่งแบตเตอรี่นะครับแบบไม่พึ่งแบตเตอรี่เป็นแบบไหนก็อย่างเช่นแบบไขลานนะครับหรือแบบ automatic นะครับ automatic เป็นแบบไหนนะครับหรือระบบกึ่ง automatic นะครับพวกนี้จะใช้การเป็นไงครับการสั่นหรือการเคลื่อนไหวนะครับ หรือเป็นลูกตุ้มก็ได้นะครับอาจจะเป็นแบบไขลานนะ อีกหนึ่งแบบก็คือแบบที่พึ่งแบตเตอรี่นะครับก็จะเป็นระบบควอตซ์พวกเป็นนาฬิกาดิจิตอลนะครับพวกนาฬิกาเข็มปัจจุบันนี้บางยี่ห้อก็เป็นแบบอะไรครับแบบไขลาน แต่บางยี่ห้อก็เป็นแบบใช้แบตเตอรี่นะครับนักเรียนอาจจะเคยเห็นใช่ไหมครับ อ่าโดยเฉพาะที่ห้องป ห้านะครับห้องคุณครูแม็กก็จะมีให้เห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับอันนี้เป็นนาฬิกาแบบเข็ม นะ เข็มสั้นนะครับเข็มสั้นอันใหญ่นี้นะครับเป็นเข็มสั้นเป็นเข็มชั่วโมงนะเข็มชั่วโมง โดยเดินหนึ่งช่องตัวเลขนะครับจะเท่ากับหนึ่งชั่วโมง ก็อย่างเช่นเดินจากเลขหนึ่งไปหาเลขสองนี่หนึ่งชั่วโมงนะครับหรือเลขสองไปหาเลขสามนี่หนึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเดินครบหนึ่งรอบนะ จะเท่ากับสิบสองชั่วโมง นะครับเท่ากับสิบสองชั่วโมงเดินครบสองรอบจะเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือหนึ่งวันนั่นเองนะครับเราจะเห็นว่าถ้าเดินมาที่เลขหนึ่ง ก็คือหนึ่งนาฬิกานะครับเดินมาที่เลขสองก็คือสองนาฬิกาเดินมาที่เลขสามคือสามนาฬิกา เดินมาที่เลขสี่คือสี่นาฬิกา เดินมาที่เลขห้าคือห้านาฬิกา เดินมาที่เลขหกก็หกนาฬิกาครับ เดินมาที่เลขเจ็ดคือเจ็ดนาฬิกา เดินมาที่เลขแปด แปดนาฬิกา เดินมาที่เลขเก้า เก้านาฬิกา เดินมาที่เลขสิบนะครับก็คือสิบนาฬิกา เดินมาที่สิบเอ็ดก็คือสิบเอ็ดนาฬิกา เดินมาที่สิบสองก็คือสิบสองนาฬิกาหรือเราบอกว่าตอนไหนครับตอนเที่ยงนั่นเอง นะครับ นี่คือหนึ่งรอบนะแต่ถ้าอ่าแต่ถ้า มาที่เลขหนึ่งอีก ครั้งหนึ่งก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบสามแล้วคราวนี้ นะครับถ้ามาเลขสองก็เป็นสิบสี่ มาเลขสามเป็นสิบห้า มาชี้ที่เลขสี่เป็นสิบหก มาชี้ที่เลขห้าเป็น สิบเจ็ด มาชี้ที่เลข หกนะครับเป็นสิบแปดมาชี้ที่เลขเจ็ดเป็นสิบเก้า มาชี้ที่เลข แปดเป็นยี่สิบนะครับมาชี้ที่เลขเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด มาชี้ที่เลขสิบเป็นยี่สิบสอง ชี้ที่เลขสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสาม แล้วก็มาชี้ที่เลขสิบสองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเป็นยี่สิบสี่ นะครับยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบสี่นาฬิกานะครับ หรือพวกเราอาจจะเรียกว่าอ่าศูนย์นาฬิกาก็ได้นะครับ แต่เรามักจะไม่เห็นยี่สิบสี่นะครับมักจะเป็น อ่า ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีแล้วก็ขึ้นเป็นศูนย์นาฬิกาเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเข็มยาวนะครับเข็มยาวที่หนานะอันนี้เขาเรียกว่าเข็มนาทีนะครับเดินหนึ่งช่องเล็กนะครับหนึ่งช่องเล็กนี่นะหนึ่งขีดนะครับเท่ากับหนึ่งนาที นะครับ แล้วก็เดินไป อ่าระหว่างตัวเลขนะครับเดินระหว่างตัวเลขหรือหนึ่งช่องตัวเลขจะเท่ากับห้านาที แต่ถ้าเดินครบหนึ่งรอบแบบนี้นะครับตั้งแต่ นะครับสิบสองวนไปหนึ่งรอบนะครับจนถึงสิบสองอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นหกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับเข็มยาวเล็กๆอันนี้นะครับเราเรียกว่าเข็มวินาทีนะครับเป็นเข็มวินาที หนึ่งช่องเล็กๆนะครับอันนี้เราเรียกว่าหนึ่งวินาที นะครับแต่ถ้าหนึ่งช่องตัวเลขอันนี้เราเรียกว่าห้าวินาทีถ้าครบหนึ่งรอบแล้วครับครบหนึ่งรอบก็คือหกสิบวินาทีหรือหนึ่งนาทีนั่นเองง่ายไหมครับ อ่าการอ่านนะครับ การอ่านเราจะอ่านเป็นนาฬิกาเป็นนาทีแล้วก็วินาทีไล่ตามกันนะครับ ถ้าอย่างอันนี้ เข็ม สั้นอันใหญ่นะครับชี้ระหว่างเลขสามและเลขสี่แสดงว่าจะต้องเป็นสามนาฬิกานะครับยังไม่ถึงเลขสี่นะครับ แล้วเข็มสีน้ำเงินชี้ตรงเลขอะไรครับเลขห้าใช่ไหมครับ ชี้ตรงเลขห้าเราก็นับมาจากหนึ่งเป็นห้า สองเป็นสิบ สามสิบห้า สี่ยี่สิบห้าก็เป็นยี่สิบห้านาทีนะครับ แล้วก็เข็มยาวเล็กนะครับชี้ตรงเลขหกก็นับไล่มาคุณครูนับได้สามสิบนะครับแสดงว่าสามสิบ วินาทีนะครับง่ายไหมครับง่ายนะ อ่ะ เวลาอ่านนะครับอย่างนี้ก็คือเลขสิบใช่ไหมครับแต่ยังไม่ถึงสิบเอ็ดเราก็อ่านเป็นสิบนาฬิกา นะครับกับ อีก สี่สิบสามนาทีนะครับแล้วก็ยี่สิบสองวินาทีสี่สิบสามมาจากไหนมาจากเข็มสีน้ำเงินนะครับมาจากเข็มสีน้ำเงินนะครับ ชี้ตรง อ่าระหว่างเลขแปดไปเลขเก้าตรงเลขแปดเป็นสี่สิบแล้วก็นับไปทีละขีดนะครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามนะครับแล้วก็เข็ม อ่าเขาเรียกว่าเข็มยาวเล็กนะครับ ชี้ตรงระหว่าง สี่ กับ ห้า นะครับ แต่เกิน สี่ มาแค่ สอง ตรง สี่ เนี่ยเป็น ยี่สิบ วินาที แต่มา สอง ขีดก็เป็น ยี่สิบสอง วินาทีนะครับ อ่า ทีนี้อันนี้เป็นการบ้านนะครับ คุณครูฝากให้ สี่ ข้อนะครับ ให้นักเรียนเติมนะ ดูตัวเลขแล้วก็เติมนะครับ นะ เข็มสีแดงนะครับ คุณครูให้เป็นเข็มชั่วโมง เข็มสีน้ำเงินให้เป็นเข็มนาที ส่วนเข็มสีส้มให้เป็นเข็มวินาทีนั่นเองนะครับ ง่ายไหมครับ ง่ายๆนะครับ คุณครูฝากไว้ทั้งหมด สี่ ข้อนะ ให้นักเรียนทำแล้วถ่ายรูปส่งคุณครูทางไลน์ส่วนตัวนะครับ หรือนักเรียนจะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ